วัดพระธาตุต้นฝาง บ้านน้ำริน ตำบลขุนควร อำเภอปง จังหวัดพะเยา เชิญนักศีลนักบุญ อุบาสก อุบาสิกา ร่วมงานมหากุศล ฉลองสมโภชพระวิหาร ศิลปะร่วมสมัยล้านนาไทยลื้อ สร้างด้วยไม้สักหลังแรก หลังเดียวในประเทศไทย จำลองแบบจาก สิบสอง ปันนา ในวันที่ สี่ถึงเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ณสถานลานบุญวัดพระธาตุต้นฝาง วันที่ สี่ถึงห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมรับฟังเทศนาธรรม วันที่ หก ถวายเครื่องไทยทาน แก่หัววัดต่างๆ ที่ได้อาราธนา และเจริญพระพุทธมนต์ สวดมนต์ตั๋น สวดเบิกเนตรสามวาน สลับกับเทศนาธรรมตลอดคืน จาก สิบสอง ปันนา สู่แดนล้านนาเมืองพะเยา วันที่ เจ็ด กล่าวคำถวายวิหาร กรวดน้ำอุทิศบุญกุศล โดยมีพระผู้ใหญ่เกจิอาจารย์สิบรูปในพิธี ถวายทานรับพรเป็นอันเสร็จพิธี คืนวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีมหรสพต่างๆ และรำวงย้อนยุคบริเวณลานนอกวัดก่อนขึ้นวัดสนับสนุนการแสดงต่างๆ แบบล้านนาโดยโรงเรียนขุนควรวิทยาคม และขอเชิญนักบุญร่วมเป็นเจ้าภาพตั้งโรงทานในวันที่ หก และ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ อย่าลืมร่วมงานบุญมหากุศล ฉลองสมโภชพระวิหารในวันที่ สี่ถึงเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สถานลานบุญ วัดพระธาตุต้นฝาง บ้านน้ำริน ตำบลขุนควร อำเภอปง จังหวัดพะเยา